วันนี้ก็ฝนตกหนาวๆมากินร้านจูลี่บีสขายพวกอารมณ์แบบ KFC บ้านเรา เออ ไอ้กล้องไอ้เหี้ยกล้องไปอียิปต์มันไหม
อยู่ฝั่งหนึ่งอยู่ชั้นเดียวกันแต่อยู่ตรงจุดหนึ่ง
ตรงไหนวะ
ไม่รู้ไปไง
มาดูดิ
ตอนนี้
ของไทยปะ
นั่นเหรอ
เหมือนกันเป๊ะเลย รสชาติแม่งหวานแบบหวานแสบไส้จริงๆหวานมาก โคฮอทดอก อาหารประจำชาติ เดินเดินชิคาโกห้ามด่าใครมั่วซั่วภาษาไทยนะ <laughs> เดินดุ่มๆเจอคนไทย เยอะมากส่วนใหญ่เจอเกาหลีเจอช่วงเจอเกาหลีเยอะ แล้วก็มีคนไทยบางกลุ่ม ชิคาโกฮอทดอก
แล้วไม่ไป แล้วไม่ได้เข้าไปถ่ายเลยเนี่ยนั่นน่ะ
นี่มาบุกมิเลเนียมพาร์คอีกรอบนึง
เรื่องที่อะไรวะ
ก็เดี๋ยวตรวจเขาเรียกว่าอะไรวะมีตรวจอาวุธมีตรวจอะไร
ปัสสาวะ ปัสสาวะ
ปัสสาวะด้วยก็เหี้ยแล้วไม่มีตรวจปัสสาวะโอเคเดี๋ยวตรวจก่อน มันคือที่เขียนชื่อ Founder of Millennium Park แค่นั้นเลย ไปต่อ จุดเช็คอินสำคัญอีกรอบ Cow Gate
มาทำไมสองรอบ
ฮะ มาสองรอบแล้ว <laughs> มัน Cow Gate มันคือเหี้ยอะไรก้องเฮ้ยไม่มีใครรู้
You know what it is.
Hey, vlog!
What's up?
So we are currently at the Green in Chicago. Yes. How's your day going? We're doing an interview.
Oh yeah, I just doing a vlog for my dad. That's all. Yeah, for just for funny.
Oh, okay.
Hi guys,
Hi. Have a good day.
you as well guys. See you.
Bye.
นะเป็นคน friendly อ่ะ สรุป Cow Gate มีไว้เพื่อเหี้ยอะไร
โชว์
โชว์ <laughs> จบ คือคล้ายเป็น stadium เป็นเวทีเวลามีคอนเสิร์ตอะไรมันก็มาจัดตรงนี้
เจ
pavilion ฮะ
เจพริสเกอร์พาวิเลียน
เจ๊ มึงเข้ามามึงช่วยกูพูดดิมันคืออะไรนะ J Pritzker Pavilion ใช่ไหม
เออ
นั่นแหละก็คือเวลามีคอนเสิร์ตอะไรมันก็จัดตรงนี้แหละเมื่อวานมันจัดเมื่อวานหรือวันซืนเมื่อวานซืนมันจัดแล้วก็ไม่ได้มาเพราะคนไม่เยอะชิบหายก็เลยช่างแม่ง อันนี้อะไรวะเอาซูมออกโอเคอันนี้อยู่ในรูรี่
นี่
การ์เด้นมี ต้นไม้เยอะแยะไปหมดมี เรียกว่าอะไรวะ มีดอกไม้แล้วก็มี
ทางเดิน
อีดอก <laughs> แล้วก็มีทางเดินมี ดอกไม้เพียบเลย เดินเล่นจบมันก็มีอะไรมากเท่าไหร่ ไม่ค่อยมีอะไรว่าเป็นสวน
เรามาผิดฤดู
มาผิดฤดูด้วยอะไรด้วยแล้วก็สวนน่ารักดี ถ้าดอกไม้มันเยอะนะ ไป โรยกันหมด ถ้ามาถูกก็ดูคนน่าจะสวยเนอะ
<laughs>
แม่งดำหมดเลย เหมือนมาอยู่ในพุ่มไม้รกๆที่ไม่มีใครถางอะไรอย่างนั้นนะ ไม่มีอะไรเลย
ขามึง
เอาสามขาเหรอ
ไม่มันมีแต่ขาก็เหมือนมันเจ็บอ่ะ
มีสี่ขา
ไม่แต่ขามันเหมือนเจ็บมาอีกขาหนึ่งอ่ะ
มันแผลเต็มตัวเลย ใช่ไหมเนอะ
หนูขี้เลื้อนไอ้เหี้ย
ข้ามมาดูแล้ว Buckingham Fountain
ช่างแม่ง
แม่งปิด
ไม่
ทางมันปิดไปไม่ได้ก็ช่างแม่งเดินเดินเล่นเรื่อยๆชิวๆวันนี้อากาศเย็น เย็นจริงน่าตอนนี้น่าจะประมาณ10กว่าๆปะ
หกเขาได้เช็คล่าสุดอะ
เออ10 16เหรอ
ไม่รู้เช็คก่อน
เออ อะไร
17
17เออก็สบายสบาย ใส่เสื้อยืดกับเสื้อกันฝน พอเอาไว้อยู่ ไป นี่คืออยู่ตรงน้ำพุหน้าคน คือเราก็ไม่รู้อะ คือมันจะเป็นคล้ายๆกับเป็นป้ายโชว์ที่เป็นกำแพงที่เป็นรูปหน้าคนอะ แล้วคนจะค่อยๆเผยอปากอย่างข้างหลัง แล้วก็จะพ่นน้ำมาจากปาก เออ คนก็ชอบไปถ่ายรูปกันไม่รู้ทำไม แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาหน้าตัวเองขึ้นยังไงด้วย
เที่ยวในเมืองได้อะ มันก็เป็นพิพิธภัณฑ์ไงแล้วมันก็ปิด
ปัญหาใหม่
นะ คือ
ไม่มีเหี้ยอะไรเที่ยว <laughs> ตอนนี้กี่โมงวะ
หกจะทุ่มมึงแล้ว
ตอนนี้จะทุ่มนึงแต่แม่งปิดทุกอย่างปิดหมดแล้ว
เออ
แต่ก็เสียเวลามันเสียดายเวลาไงมันยังเหลือเวลาที่พอเที่ยวไหวอยู่ก็เอาไงดีว่าจะเที่ยวต่อแต่ถ้าถ่ายรูปข้างในเมืองมันก็น่ากลัวใช่ปะล่ะ
เออ เออ
อาจจะไม่รู้ว่ะหรือจะกลับหอชาร์จแบต
กลับ กลับก็ได้มั้งไม่ใช่กลับเก็บแรง
ก็เราก็ถ่ายวันนี้เราก็ลุยเราก็ชิคาโกเราก็เก็บมาครบหมดแล้วนี่
เออ ครบ City Pass ครบเลย
หลักๆอะ City Pass เรามึงเอาซะคุ้มเลยไอ้เหี้ย
เอาแค่มาใช้ City Pass
เออ ก็พอดีกำลังดี3เที่ยวมากี่วันวะ3 วัน City Pass 3 วันกำลังดี
3 วัน
เออแต่ถ้าน้อยน้อยกว่า3 วันมันจะ
I have so many
เร่งหน่อยเก็บไม่ครบ
Alright, cool.
โอเคละ กับชิคาโก